วันนี้นะคะเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
การเดินทางนะครับก็จะมีรถเหลืองเนี่ยก็จะเป็นรถของสวัสดิการของมหาวิทยาลัย เรามีพี่เจ้าหน้าที่เป็นผู้ขับรับส่ง
โคตรอร่อยน้องๆ คือต้องมาลองนะคะ
ทางลาดผู้พิการครับห้องน้ำผู้พิการเองครับแล้วก็ลิฟท์ที่ทำมาพิเศษสำหรับผู้พิการ มีนิสิตพิการร่วมเรียนกับเราด้วยอีกห้องนะครับที่เราสามารถรวมกลุ่มกับเพื่อนจองห้องที่เราจะมานั่งเป็น group study หรือติวหนังสือกันก่อนสอบ
ขึ้นโลโก้ นกสีฟ้ากองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ขึ้นโลโก้ เด็กพิการเรียนไหนดี ขึ้นโลโก้มหาวิทยาลัยบูรพา อาคารสูง รถรับส่งนักศึกษาสีเหลือง บรรยากาศในห้องเรียนและภายนอกห้องเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่รายการเด็กพิการเรียนไหนดีนะคะ หนูนะคะชื่อโบชนิภาพแน่นค่ะ เรียนอยู่คณะโลจิสติกส์แขนงการค้าระหว่างประเทศค่ะ ความพิการนะคะ ด้านการเคลื่อนไหวค่ะ
ครับผมทวีแสงทองนะครับหรือพี่พีนะครับเรียนที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับสาขาเศรษฐศาสตร์ชั้นปีที่4ครับความพิการทางด้านออทิสติกครับ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
บรรยากาศมหาวิทยาลัย อาคาร3ชั้น ต้นไม้ใหญ่ ห้องอ่านหนังสือ
วันนี้อยากรู้กันไหมคะว่าหอของมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็ที่นี่นะคะก็จะแบ่งแยกเป็นชายแล้วก็หญิงเลยค่ะ ซึ่งมันมีกี่หอนะคะพี่พี
จริงๆอะครับมีอยู่ประมาณ5หอนะครับซึ่งหอพักชายเนี่ยก็คือหอพักเทาทอง1หอพักหญิงเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ4หอครับโดยหอพักที่ให้สำหรับนิสิตพิการนะครับโดยเฉพาะเลยก็จะเป็นหอพักเทาทอง4ครับซึ่งมีทางลาดและมี facility นะครับที่เพียงพอนะครับสำหรับนิสิตพิการ
ขึ้นข้อความ หอพักเทาทอง4 ทางเข้าหอเป็นระบบสแกน นักศึกษาหญิงเปิดประตูห้องออกมา
ค่ะพี่ชื่อพี่มิ้นนะคะ
พี่มิ้นผู้พิการทางการเห็น
ค่ะพี่พักอยู่หอพักเทาทองสี่ค่ะ ก็จะมีลิฟต์นะคะในลิฟต์ก็จะมีอักษรเบรลสำหรับคนพิการค่ะแล้วก็จะมีทางลาดลงก็คือเราไม่ต้องลงบันไดให้ลำบากค่ะ ค่ะเดี๋ยวพี่จะไปนั่งรอพี่ที่หน้าหอพักแล้วนะคะ
มิ้นเกาะแขนคนนำทาง ผ่านประตูระบบสแกนใบหน้า เดินออกมาที่หน้าหอพัก
ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเตียงมุมอ่านหนังสือห้องน้ำค่ะก็มีความสะดวกสบายมากค่ะแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวค่ะถ้าเป็นเด็กพิการนะคะจะได้พักอยู่กัน2คนค่ะ
ห้องพักมี2เตียง 2ตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำกว้าง
ครับในส่วนของเรื่องการเดินทางนะครับก็จะมีรถ
รถเหลืองนั่นเอง
นะครับซึ่งรถเหลืองเนี่ยก็จะเป็นรถของสวัสดิการของมหาวิทยาลัยเองนะครับที่จะวิ่งรอบมหาวิทยาลัยนะครับโดยแบ่งเป็น2 สายก็คือสายสีน้ำเงินและสายสีเขียวนั่นเองครับ
ใช่
รถเหลืองหลายคันวิ่งอยู่ในมหาวิทยาลัย
จริงๆ ถ้าไม่สะดวกเดินทางไปด้วยรถเหลืองนะครับสำหรับนิสิตพิการเองครับเรามีรถสวัสดิการนะครับของศูนย์บริการนิสิตพิการครับโดยจะมีพี่เจ้าหน้าที่นะครับเป็นผู้ขับรับส่งนะครับพวกเราจากหอพักจนถึงหน้าคณะเลยครับ
มิ้นซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เจ้าหน้าที่ อาคารชั้นเดียวมีป้าย โรงอาหาร ด้านในมีผู้คนมากมาย
อันนี้อยู่ที่โรงอาหารที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับเราก็มีทางลาดตรงโรงอาหารนะครับตรงนี้เลย
ทางลาดผู้พิการอยู่ข้างประตูโรงอาหาร
อันนี้ก็เจอแล้วครับเป็นนนท์นะครับก็กินกำลังทานก๋วยเตี๋ยวอยู่เลยอันนี้นะครับก็จะเป็นคอหมูย่างของที่คณะเราเองนะครับ
ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นส้มตำโคตรอร่อยน้องๆคือต้องมาลองนะคะ
นั่นนะครับเดี๋ยวพวกผมขอกินข้าวกันก่อน
ลองชิมค่ะคืออร่อยมากๆ
ขโมยหน่อยแล้วกัน
โบกินข้าวเหนียวกับส้มตำ แล้วยิ้ม ชูนิ้วโป้งให้กล้อง อาคารสีเหลืองหลังคาเสริมเหล็ก มีป้าย สำนักคอมพิวเตอร์
เนี่ยดูเนี่ยเราอยู่สำนักคอม
ที่นี่มีทางลาดใช่ไหมให้ผู้พิการได้จับด้วยตอบโจทย์มากๆสำหรับผู้พิการที่แบบว่าเดินไม่ค่อยถนัดอย่างนนท์เนาะก็จะแบบจับราวอย่างนี้ได้
ทางลาด
โบและเพื่อนๆเดินเข้าอาคาร
เรามาดูคอม
เรามาหาข้อมูลกันที่สำนักคอมพิวเตอร์ใช่ไหมโอเคก็จะเป็นศูนย์รวมต่างๆของ
ใช่เรามาหาข้อมูลที่
user นิสิตนะคะไม่ว่าจะเป็นรหัสนิสิตอีเมลที่นิสิตได้ใช้นะคะ
นนท์เพื่อนพิการเคลื่อนไหว นั่งพิมพ์งานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์
ค่ะน้องๆตัวนี้นะคะเราก็อยู่กันที่คณะมนุษยศาสตร์แล้วก็สังคมศาสตร์ค่ะคณะมนุษยศาสตร์แล้วก็สังคมศาสตร์อะค่ะมี สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างให้กับนิสิตผู้พิการคะพี่พี
มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นทางลาดผู้พิการครับรวมถึงห้องน้ำผู้พิการเองครับ แล้วก็ลิฟท์ที่ทำมาพิเศษสำหรับผู้พิการโดยเฉพาะนะครับก็คือผู้พิการสามารถใช้ลิฟต์ร่วมกับคนอื่นได้เลยครับเพราะว่าลิฟต์มีที่กดสำหรับผู้นั่งวีลแชร์เลยครับ
ก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับผู้พิการที่ใช้วีลแชร์นะคะ
ครับหลังจากที่พวกเราเนาะไปหาข้อมูลกันที่สำนักคอมพิวเตอร์มานะครับซึ่งได้ข้อมูลมาเยอะแล้วเตรียมตัวที่จะไปเรียนแต่วิชาเนี่ยผมบอกไว้เลยว่า เราเปิดเผยให้ได้เนาะ
ใช่เพราะว่าอาจารย์ไม่ดุค่ะอาจารย์น่ารักมากๆเลยนะคะ
แล้ววิชานี้เป็นวิชาที่ Secret อีก Secret หนึ่งเพราะว่าเราได้เข้าไปดูในห้องเรียนแล้วก็มีนิสิตพิการนะครับที่จะร่วมเรียนกับเราด้วยอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องเลยดีกว่า
บรรยากาศในห้อง นักศึกษานั่งเรียน หลายคนใช้แท็บเล็ตประกอบการเรียน
เราก็มาถึงหน้าห้องกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปเลยค่ะ
ครับโดยตอนนี้เราอยู่ที่ตึก QS2 ห้อง 607 นะครับซึ่งวิชานี้วิชาที่ดีมากเพราะว่าเรามีมิ้นนะครับเป็นเพื่อนที่มาเรียนวิชาภาษาไทยนั่นเองครับ
ขึ้นข้อความอาจารย์จุฑามาศศรีรสา
โดยทั่วไปอะค่ะเราก็จะสามารถที่จะอธิบายเนื้อหาข้อมูลให้กับเขาได้โดยตรงเลยค่ะแต่นิสิตที่มีความพิเศษอะค่ะมากกว่านิสิตคนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องเหมือนกับให้ความเอาใจใส่เขาเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเช่นช่วยในเรื่องของการอ่านช่วยในเรื่องของการอธิบายขยายความมากยิ่งขึ้นนะคะหรือว่าอาจจะช่วยในเรื่องของการที่ นัดเพิ่มนะคะในการติวเพิ่มค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะพี่ๆก็ได้เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ พี่นะคะจะพาน้องๆไปที่ศูนย์บริการนิสิตพิการนะคะ ว่าศูนย์บริการนิสิตพิการของมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ มีอะไรบ้างค่ะ
อาคารกองทะเบียนและประมวลผลการศึกษาและกองกิจการนิสิต ด้านหน้าเป็นอาคารทรงโค้งมีสวนหย่อมและต้นปาล์มขนาดใหญ่ ทางเดินมีเบรลบล็อก
DIS Center เนี่ยครับเรามีกิจกรรมมากมายครับอย่างเช่นในรอบที่ผ่านมาครับเราฝึกอาชีพในเรื่องของการทำดอกไม้กำมะหยี่ครับแล้วก็ทำแชมพูนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของทาง DSS โดยเฉพาะเลยนะครับ
บนชั้นโชว์ดอกไม้กำมะหยี่
โซนนี้เองครับเป็นโซนสำคัญของเราในวันนี้ครับก็คือศูนย์บริการนิสิตพิการครับหรือว่า Disability Support Service Center นั่นเองครับใช่
น้องๆคนไหนนะคะ อยากมาพูดคุยกับพี่เจ้าหน้าที่นะคะ ก็สามารถมาตรงนี้ได้เลยค่ะ แบบว่ามีเรื่องปัญหาแบบยิบย่อยอะไรเงี้ยก็สามารถมาปรึกษาพี่เขาได้
บนโต๊ะมีอุปกรณ์หลายอย่าง
เครื่องอันนี้นะครับคือเครื่องที่เอาไว้สำหรับสแกนเอกสารนะครับอันนี้คือเครื่องขยายครับสามารถขยายสุดเป็นตัวหนังสือที่ใหญ่และสามารถอ่านเห็นได้ชัดนั่นเองครับและนี่นะครับคือห้องศูนย์บริการให้คำปรึกษานิสิตนะครับซึ่งก็จะมีโทนที่กว้างนะครับแล้วให้ความรู้สึกที่สบายแล้วก็ผ่อนคลายนั่นเองครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ ซึ่งข้างบนนะคะก็จะมีฟิตเนสให้น้องๆนิสิตทุกคนนะคะ ได้มาเล่นกันค่ะ
ในห้องกระจกมีเครื่องออกกำลังกายหลายชนิดและดัมเบลวางเรียงอยู่มากมาย
แล้วก็ต่อไปนะคะ เราจะพาน้องๆนะคะ ทุกคนไปดูกันที่หอสมุดค่ะ
อาคารสูงหลายชั้น หน้าประตูและทางเชื่อมด้านในอาคารมีทางลาด ภายในตึกมีลิฟต์ ที่หน้าห้อง ป้ายสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยบูรพา
จริงๆอะครับหอสมุดมีหนังสือไม่ว่าจะเป็นหนังสือภาษาไทยครับภาษาต่างประเทศครับแล้วก็ในส่วนของห้องนะครับที่เราสามารถรวมกลุ่มกับเพื่อนจองห้องที่เราจะมานั่งเป็น group study หรือติวหนังสือกันก่อนสอบ
ห้องอ่านหนังสือมีโต๊ะแบบเก้าอี้ตัวเดียว แบบเก้าอี้หลายตัว
ห้องคาราโอเกะนะคะเป็นห้อง secret ของมหาวิทยาลัยบูรพาเลยค่ะ คือสามารถไปร้องเพลง outing กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะทุกคน
ใช่ครับ
กลุ่มนักศึกษาสาวร้องเพลง
ที่มหาวิทยาลัยบูรพาของเรานะคะ ก็จะใกล้แหล่งชุมชนนะคะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอย่างบางแสน ใกล้โรงพยาบาล แล้วก็ใกล้ห้างสรรพสินค้าค่ะ ซึ่งก็ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะสำหรับนักศึกษาที่มาเรียนที่นี่ค่ะ
ครับยังไงก็ตามครับขอฝากเพจนะครับแล้วก็ช่องเด็กพิการเรียนไหนดีนะครับซึ่ง EP ต่อไปจะไปในมหาวิทยาลัยไหนรอติดตามได้เลยครับสำหรับวันนี้มหาวิทยาลัยบูรพาขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขึ้นข้อความ มหาวิทยาลัยบูรพา เปิดรับสมัครนิสิตพิการประเภทต่างๆ พิการทางการเห็น พิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย พิการทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกาย ออทิสติก เปิดรับสมัครนิสิตพิการทั้งในรอบทั่วไปและรอบที่ 4 รอบรับตรงอิสระ คณะและสาขาวิชาที่เปิดรับรอบที่ 4 รอบรับตรงอิสระ 1. คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาศาสนาและปรัชญา หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสารสนเทศศึกษา หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการจัดการบริการสังคม หลักสูตรเศรษฐศาสตร์บัณฑิต 2. คณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการบริหารงานท้องถิ่น หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการบริหารงานทั่วไป หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิต 3. คณะวิทยาศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสถิติ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาฟิสิกส์ หมายเหตุ แต่ละหลักสูตรและสาขาวิชามีการเปิดรับสมัครนักศึกษาพิการแต่ละประเภทแตกต่างกัน โปรดศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม นอกจากรอบรับเฉพาะนักศึกษาพิการแล้ว นักศึกษาพิการสามารถสมัครในรอบรับสมัครรอบอื่นๆร่วมกับนักศึกษาไม่พิการได้ ช่องทางการติดต่อ Facebook ศูนย์บริการนิสิตพิการ DSS มหาวิทยาลัยบูรพา เว็บไซต์งานรับเข้าศึกษามหาวิทยาลัยบูรพา เบอร์โทรติดต่อศูนย์บริการนิสิตพิการ DSS มหาวิทยาลัยบูรพา โทร 038-102-532 ขึ้นข้อความ ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยบูรพา ขึ้นโลโก้เด็กพิการเรียนไหนดีและมูลนิธิด้วยกันเพื่อคนพิการและสังคม ขึ้นโลโก้กองพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์